สวัสดีครับพี่น้องสุขุมสุขคนนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องหนุ่มอ้นอีสานยุคใหม่ครับพี่น้องมื้อนี้มากับทีมงานน้ำลึกนะครับเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งถามมากับทีมงานนี่เบิ่งเพิ่นลงแต่ละหม่องครับ <laughs> คืออย่างนี้นี่ยืนได้เด้นี่คุยยังยืนบ่จมเอ้า <laughs> คุยขึ้นยืนยังบ่จมน้ำครับคนที่ขึ้นยืนได้เบิ่งเด้อนี่คือจุดที่เฮาสิเอาปลาครับ เบิ่งเด้อเดาเดาออกครับว่าเป็นไปหยัง <laughs> แต่พี่น้องเคยติดตามซองนี้ตั้งแต่แรกๆนะครับเนาะ นี่ท่านเนี่ยไปทางนี้ครับสิเห็นว่าหม่องนี้เขาเคยมาเอาแล้วครับแล้วก็มาจุดนี้บัดใดเฮาถือปลาโดทางตาไคร่ทางด่างเฮานี่ขาดตลอดเลย ตอนนี้เฮาเอาปลาโดตัวนั้นมาได้นะครับเด้อ อ่า นี่ครับพี่น้องครับตะไคร่ด่านปิดสองผืนกำลังมาโผล่กันครับแต่บ่ถึงกันนะครับเด้อ
ตอนนั้นยก
อีกเครื่องว่าครับ
ติดเว้ย
บ่ถึงกัน
ตูดมาของตูในมุมนั้นเสานั้นตูดมาได้อีกอยู่ตัว
เฮาสิล้อมล้อมเอาหญ้ากลุ่มใหญ่กลุ่มนี้ครับนี่ อันที่มันหนาๆนี่นะครับแต่ตะข่ายด่านปิดเฮาสองแผ่นบ่ทันถึงกันอยู่ เดี๋ยวสิยับมามันถึง เฮ็ดเอา วานใหญ่เติบนะครับเด้อสำหรับมื้อนี้
แล้วเขาไม่ถึงก็พอ มันแบบแห้งเขาอีกแล้วเนี่ย
ครับเดี๋ยวพี่น้องจำไว้นะครับเด้อว่ามันหกจังซี่นะครับเด้อ นี่เห็นบ่ ให้จำไว้เลยครับว่ามันหกหกครับเบิ่งเจอทีมงานนี่สิเป็นจังได
จัง
<laughs> อ่า
จังแห้งอะไร
เออแต่จังแห้งนะครับตอนนี้เบิ่งครับเฮาเฮ็ดเหลื่อมแป้นแล้วดึงออกทีละก้อนบ่แม่นก้อนน้อยๆนะครับเด้อยางใหญ่เลยเด้ มื้อนี้ลงฮอดเกี่ยวครับได้เกี่ยวมาดวงเดียวคือจังพี่ครับ ใส่มีโตปาดอีกซอยอีกดวงหนึง
กันบ่หก
ยังดีที่ได้มีโตมาซอยนำแน่
กันบ่หกแล้วเป็นแต่คือบ่คืออยากเฮ็ดเลย
เออ
<laughs> ไอ้กันเห็นหกแล้วไม่
นี่
มาลำมาก่อย
มุมนี้ครับ
มาลำมาก่อยบ่อยากไปเลย ว่าอย่างนี้ กันพ่อหก กันพ่อหกแล้วบ่อยาก
ไอ้พวกปลาหกเนี่ยมันลำมันไกลมันลำมันเลีย
เออ ตั้งแห้งกับบ่ถนัดเนาะ
เดี๋ยวมาเบิ่งก่อนเสียนป่าบ่ โอ้ ขึ้นแล้ว โอ้มันบ่แม่นปอดแล้วมันหักหญ้าคาแล้วทั้งหมด มันบ่เห็นป่าแล้ว โอ้
เฮ็ดกินหลอบเบี้ยมันไข่
เป็นจังได
มันกลางๆมันบาบา
อ๋อ
มันแห้งก่อน
เงียบเลยเหรอ บ่ดินเลย
มันแห้งก่อน
นี่ครับมันพอแล้วนี่ ในตัวนึงนี่ลุงเด้อตัวนี้ลุงนี่ตัวนึงนอนขาวอยู่นี่
แม่กี่บาทจังนี่ตัว
ห้องเด้ออุ่นจับเองห้องห้องอุ่นก็ได้ พอเอานี่นี่นอนขาวอยู่พูนอยู่นี่ ตัวนึงดินนี่นี่ลุง โอ้นั่นโอ้นั่นเดี๋ยวโอ้คอน้อย นี่
ขาว
เฮ้ยมันปลาขาว
มันหลอดมันสอดอย่างนี้มันสอดตะกุม
เออ โอ้
มันสอดมันสอด
กูยังปลาขาวเลย
มันสอดได้
ปลาขาวกับยังปลาคุมขาวกันนั่นละ
มาแล้วตรงมีในปอด
มีบ่
ทดลองมัน sample sample ปีนเบิ่งก่อนครับ
เอาลง
ดีแต่มันมีเห็นอยู่
เอาทางเหนือไปก่อนให้กระซับ
โอเคเดี๋ยวลอยออกเลย นั่นนั่นได้อีกตัวหนึ่งใครนำมาอีกแล้ว
เออ
เออ
คุณไปสร้างบุตร
ตุนไปเรื่อยๆ
ต้นไหนก่อนพอได้จีจวด
ก้อนนี้เป็นปอดครับเป็นปอดเท่าสิปีนเลยทันทีว่ามันเป็นตะมีป่าครับเพราะว่าหากมันยาว
มันบ่แน่เด้
มันเป็นหยาขาสั่นมันหางมันสั่น
มันตูดมา
โอเคเดี๋ยวเราลงอันเราลุ่นเมืองก่อนไหมครับเดี๋ยวโอสิไทยเบิ่งไหม อยู่หันอยู่นั่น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 ฮิมอน ยกขึ้นไหม นั่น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 นี่นี่เอาเลย นี่
จีจวด
ลุ่นจีจวดครับ
ปลาคอน้อย
ครับตอนนี้ครับปีนมาแต่ละก่อนแต่ละก่อนแล้วครับพื้นที่ก็แคบเลยครับเด้อ แต่ป้านี่ โอ้จะสบายเลยครับ ตอนนี้บ่ทันเห็นหยังเลย โอ้นะมันแปลกๆอยู่เด้ ตอนทับปิดด่างแถลกกับป้าตองบอลเต็มเลยครับแต่ตอนพอปิดได้แล้วบ่นี่ ปิดด่างสนิทแล้วป้าตองก็หายไปนำเพื่อนบ่นี่ มันเกิดอิหยังขึ้นครับ บางทีปีนขึ้นปีนขึ้นแต่ละก่อนครับบ่เห็นป้าเลยเด้ ปกติเขาจับแต่ในต้นนี้ก็ได้หลายเติมเลย นี่บ่เห็นเลย
เงียบ
เงียบกิ๊บเลย โอ้โห
หักคอหักคอหักคอ
ใส่หูเลยนะก็สั่งเยอะแก่
หักคอ
ได้จวดแล้วบ่นี่ไม่แต่สิบ่ได้กินข้าว
อืมกำลังบ่ขนม
ไม่แต่สิบ่ได้กินข้าว
มันพอได้เลยก่อนก่อนก่อนมุง กัน
เออ เอาครับได้กินข้าวแล้วครับบัดนี้อุ่นท้องนั่นแหละ
เฮ็ดแต่เช้า
ว่าเฮ็ดงานเฮ็ดงานหนักแข่งเลยนี่
เฮ็ดแต่เช้าจนบ่ายสามได้ปลาคอน้อยตัวเดียวเนาะ
เออ ดื้อหยาจะเป็นไร
มาเด้อพี่น้องกิน
กินข้าว
เลยซะ
ข้าวด้วยกัน
ของวัน ลงขึ้น
เดี๋ยวนี้เพิ่นใส่แหสูตรใหม่เลยครับใส่แหที่หลัง เอาแหคุ้มปิดเอาเลยครับบัดนี้ เบิ่งสิคุ้มเอาเลย แหเบิ่งสีคุ้มได้บ่พื้นใหญ่เติบเด้แต่เวลาคุ้มสิคุ้มจังได๋
น้ำมันจะ
คุ้มก่อนนี่สิคุ้มก่อนนี่ทั้งก่อนนี่ได้เลย
น้ำมันจะเป็นบ่อเห็ดป่ะ
ไม่ได้ครับผมกำลังเคยเห็นนี่แหละครับสูตรนี้เทื่อแรกนี่แหละ
โอ้ยเจ็บเป็นข้อเลยเว้ย ข้างเดียวเออเจ็บเป็นข้อข้างเดียวเลย
เอา เอา
มันก็บ่ค่อยมันข้า
ต้องเอาไม้สู้คือมันติดอยู่นี่ เออไปละ ลากลูกมันไปก่อน หลายอยู่เด้อท่านพี่ จอมมาถึงไปนะ นี่ครับพี่น้องครับหนางาน มีป้ามีป้าบูหูเลย นี่ตึกสูตรใหม่สำนะนี่จอมกำลังมากำลังได้เครื่องทางนี่
ไก่ไก่ ไก่ไก่อันสีหัวละ
แกสิหูว่ามีป้า
เจ็ด
ไก่ละบ่รู้ว่าไก่สีหัวแล้วละ
ไปสิฮู้ว่าไฟสิไปทางไหน
อืม
ตอนตอนมามาด้วยกันอยู่เลย
แต่ตอนนี้
ตอนบ่ได้มาสามคน
ตาข่ายเขาหุ่มแล้วครับเด้อ เบิ่งจะเป็นยังไง ไปซื้อจังไดต่อด่างนี่จะได้ออกทั้งจอมละ
ชอบ ไหน
จะได้ออกได้สัน
จอมอยู่ไส
มันใหญ่แห้งเด้
นี่จอมบ่อยู่กลางแล้วนี่
เบิ่งวิธีเอาปอดออกในน้ำเลยครับ ออกในน้ำลึก สิออกยากแน่ครับเพราะลอยลอยเห็ดออก
ปลาไทยเว้ย ปลาไทยมาในหากปอดเว้ย
ออกวะ
บ่
เมื่อกี้มีปลาคอตัวรุ่น
มันอยู่ทางไหน
ประมาณสองนิ้วกว่าสามนิ้วกระโดดออกนะครับเด้อ ส้นตาอดปักเลย
ตกตกอยู่
เฮ้ยมันยังได้ปอดสมองมันต้องได้ปีนได้ด้วยนี่
ป้าที่ยิบไป ย่ำบุดป้าที่แยกปากกระผาก
<laughs> เป็นปลากระแยงมั้
ปีนเลยไปอย่างเอ้ย
มันมาปีน นี่ครับมันสิยากแน่ครับเพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่แคบๆนี่เขาเห็นแห้งก็บ่ได้ มันก็สิเปิดแฮ แล้วก็ อุ้ยมีอยู่เหรอ
เป็นก็เป็นกับตากันให้เกิดแบบนี้
เออเมื่อกี้ป้าส้นตาหมดเลยส้นเอาโดดมาสิละส้นขุมตาเลย
บดีทางมันมันสดเลย
<laughs> เบิ่งตาสีเขียวเป็นยัง
ขุมตาเขียว
<laughs> ตัวใหญ่เลยครับเด้อ
หมุนหมุนออกหมุนออกจะดึงที่มันสิ
เดี๋ยว
ลูกแหที่
ส้น
เดี๋ยวคู่ขวก่อน
ส้นแล้วลบเขาในแค่แน่หน้าส้นผดออกได้ตัว
ขวก่อน โมมี่ไป อืม กันหายใจเงาๆรอบนี้
ก็บ่ได้คือเราบ่บ่ได้แค่บ่เท่าบ่ได้บ่เบ็ดนะ
ได้อยู่ อู้ ได้ละก่อนละ ก่อนละก่อนละ
บ่ถึงบ่ถึง
โอ้เอ้า <laughs> ได้ละ <laughs> หายใจบ่พ้นน้ำครับ
เอาเอาผมเดียวแล้ว
ได้วะ ไว้มือหนึ่งได้วะ
บ่เบิดได้ดิ
ฮะ
บ่เบิดได้ดิ
ไปลงไปก่อนดิ
เบิดบ่
ได้ได้
จากบ่รู้บ่ละ
เดี๋ยวโอนมาตรงนี้ครับ อืม เบิดอยู่ตัว อุ้ยปลา เสียมปักอุ้ยปลาขันยังปลาเสียมตื่นละ
เอา
ปลาเสียมว่าแต่ปลาขันยังมาอยู่ไกลเดี๋ยวมันปัก เดี๋ยวลากขึ้นฟังเลย
เอาตลอดมาถึงเขาไปเลย ขึ้นไปก็มีถึงนั่น
เยอะๆเนาะ
ค่ะตอนนี้มาถึงฟังแล้วมันเขาจะได้รุ่นละ โอ้ ฮ่า
มาฮอดแล้วแหส่วนกลางนึงอยู่หูห่วย
บ่เป็นหยังตามนี้เขาแย่งนี่ดอกตัวนึงอยู่อยู่ใส่สร้างหัวมัน
เอา
ว่าเพื่อนผู้นั้นเนาะ
<laughs> ปลาเสียมดิน้องแดงน้องแดงอยู่นั่น
โอ้ก็ได้นะแดง
เดี๋ยวแกล้งเอาละ ฮะ
ก็ได้เลย
ให้
นี่เดี๋ยวปังยังเขาดีเนาะ
ปลาขะแยงก็มีหลายอยู่เด้ ต้องเหยียบ
หายเลยนะ
ต้องได้ปีนมั้ง นั่นนั่นนั่นปลาเสียม
ว่าลำบากยังเดี๋ยวไป
อู้อู้ปลาคอก็มีนั่น
อืมว่าจะฟังเลยบ่
เสียฝาเลยนั่น
อืมหัว
เห็นลงไปเขา
แล่นลงไป แล่นลงไป
ต้องได้ปีนมั้งนั่นนั่น
เก่งเจ้าดีมันอันนี้ก็เก่งแล้วมันสิได้ ลอกกบ
อืมเบิด
มันต้องพนักงานสั่นเครื่องสั่นหนึ่งเอาขึ้นมา
<laughs>
อืมนั่น
เอาหยิบปากกันยังนะนั่นแหละไทย
ตัวเดียวเท่านั้นล่ะ สวย เอาเนี่ยเอาเนี่ย นี่ปกวง
ที่หน้าเปล่าจะเต็มหัวอยู่จี ทั้งบ้านหรอก
ป้านี่หาตกเอียง
อู้
<laughs>
อ่าตัวกูอ่ะ
เหยียบ
เที่ยงไม่ได้ตัวกูอ่ะ
เหยียบถึงงูปักวก
เอา
ไปสำนีแล้วพอเด้อ
เด็ดที่โต้แต่หักเองบ่หมด
บ่ทันหาแต่เอาไว้จังซี่มันเพิ่นได้เกาขาดอก
แค่น้ำอยู่
เออ เงียงมันอ่อนมันเสียน้ำอะ
ก็เก็บไปลูกลงปะ
อ๋อเบิดแล้ว ป้าก็น่าสิเบิดเกือน
นาสิเบิด
อืม
เบิ่งเอาตัวนั้นมึงตัวอันนี้เนี่ย
นี่แหละ เงียงใหญ่อยู่
อย่างไว้นะ
มึงคุ้ยมึงคุ้ยมันหัวเยอะๆห้อยห้อย
<laughs> คุยยังเยอะอยู่ มีไปเดี๋ยวนี้คุณควรอยู่หันกัน
มาถึงอ้อบ่
เหมือนปลาคอเลย
บ่ต่อบ่อยู่หั่น
ก็หอมดีป่ะ
โอ้ตัวเล็กตัวใหญ่เนาะ
บางทีเกินเนาะ
ไป ไป เฮ้ยเสียงยัง
อย่างนั้นปดปดปด
เออเสียงยัง
ของของต่อบ่
อีไทยดินบ่เป็นของตัว
นี่
เดี๋ยวเด้อสิไปเบิ่ง
เอาคือไปคนเดียวอ่ะ
เป็นตัวเป็นตัวไก่ เป็นใหญ่ตัวนี่
ที่บ่ห่วงเลย
โอ้มันบ่ไปอีไทยมันดินไป เออ
มันขนาดผู้ที่เราถามเลย
โอ้ไปไทยหลายอยู่ตัวนี่ ผู้นี่
ตัวเดียว
นี่
นี่
พี่แม่นี่พี่มีแม่นี่มันดินนี่
นับบ่หาแม่บ่
หาเมียที่
<laughs> หาแม่ขึ้นหาแม่ลง
โอ้ไปสิตัวนี้เนาะ
ก็เห็นหัวปลาคอปลาจนอยู่เดียวหันตัวหนึ่ง
นับตุกป่าบ่เอาป่าเนาะ
อยู่ใส่
นี่ดิมันถือตัวถือตัวมัน
ฮะ
ตุกป่า
ปลาจนนะ
เอ้ยผมมันบดี
โอ้นี่นี่ฮะนี่ดิหางมันนี่ นี่
ตัวนั่นล่ะ
นี่
พอสานี้ละ สานี้ละ
ติดมาอีก
มันสิรู้เนาะ
โอ้
มา
ไอ้วะนี่
เอ้ย
เอาเหรอไปเบิ่งมันเขา
เหยียบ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 
ไปหัวขึ้นแล้ว
เหยียบมีแต่ปลาขะแยง
เดี๋ยวเป็นที่ตั้งเยอะกันเลยไม่ยากดอก
เอาเหรอเอาไปหัว
เดี๋ยวพอไปยังประหยัด
เก็บเก็บเก็บยาออก
ผ่านบ่
มันบ่ผ่านดอก
ผ่านอยู่
มันจะยังบ่ผ่าน
<laughs> ว่าแต่สิบ่ได้ซ้ำนี่พุ่นเด้แนมๆเบิ่งในเหียน ว่ามันบ่ดินบ่หยังบ่ซนบ่หยังเลย
โอ้ต้องไปใส่เบิดป้าตูบ่าป้าเศร้าด้วย
<laughs> ห่วยนี่ยันแต่ได้พ่อซ้ำนี่
จะจะอ้วน ที่ที่ที่นี่ไปอ้วนหาอ้วนมหาลัย
นี่มันโอ้
เอ้ยมักจะตกประเสียมเนาะ
โอ้แต่
เชื่อมทุกคนพอลอยตัว
อะไร นี่ ใหญ่ๆ
พอ
ผู้ลอยก็เลยผู้โต้ก็แกล้งที่เดี่ยวแรงเลย
แม่นอยู่ใจยังแรงแล้วอยู่
ปลาจน
แกที่ไปสองกันจุ
ปลาจนละตัวสิได้
จังมือ
แกล้งครึ่งนึงจี่จ้วดครึ่งนึง
ปลาจนมีแต่รุ่นอันที่ไปเมื่อวานเลย
เมื่อวานได้
หาออกเลยเด้อเนี่ยเนี่ยผมอยากรู้
ประมาณสามโต้ว่ารุ่นนี้ ประจน ต้นหน่อย
ไปอย่างไปดูบนน่ะไปอย่าง
มาดูจี ข่าวอะไรกินมันจอย
มันงูบกวนขาบกิดนี่
รอมีดอก
ปลาไทยนะ
ไอ้ป่า
ปลาไทยสามเม
ก็ต้องนะคือบ่แล้วก็
ปะต้องดีนะวะปะต้องตัวที่มันบ่อน
มันออกแบบใดของมัน
งงเลยป้านี่คือป้ามันออกใดครับงงอยู่มันออกมองใดว่าช่วงที่เฮ็ดให้มันบ่อนหลายแล้วมันก็หายไปเลย
เสียในขั้นตอนเฮ็ด
อืม หมูว่าเสียในขั้นตอนใด
แต่เห็นอยู่กินมาหลายแล้วมันคิดเป็นแน่
อืม เอา
คนที่บอลถึงไร
เอาซ้ำมาเก็บเลย
แต่ผมไม่ตับ
ลุยเลย
เก็บ ท่านกับข้าวของไอ้หม้อ
ไปจนตัวหนึ่ง
ดูแลเด็กได้ด้วยนะ
เอาใส่สร้างเลยเพราะยังเขาก็สร้างแล้วต้องเก็บมันดอก
บักไทยหัวแตกแล้ว ก็ดูก็ใส่ เอาเอาเงี้ยมันข้าเหี่ยไว้
แข็งเย็นเลยไปดูเลย
<laughs> เอ้ยป่ามือดิ
หลายเนาะ
ปลาไทยกับแม่งามอยู่แต่น้อยโพด
มา
น้อยแห่ง คิดว่าจะได้ซ้ำนี้เลย
มันบ้ามาหลายมือพวกกินนี่มันกินหมู งาน
<laughs> ฝีมือตกว่ะ
พูดเดี๋ยวฝีมือตก
เว้นเว้นหลายมือโพดฝีมือตกตีนี่
ฝีมือตก
มวยขาดซ้อมครับแน่นี่แหละ
คนกลับไปกินงาน
<laughs> ว่าเทศกาลหลายครับที่หยุดหยุดไป
แต่ง งานแต่งงานดองบนแดงงาน
ดีได้แล้ว
ยกซอฟ้าเพิ่นได้ผู้ทำบุญหลายมันก็เลยบาป
มวย
เลยป้าบ่ได้
<laughs> มวยขาดซ้อม
ไอ้หัวดางเพิ่นเป็นตายกเด้อ
เออ
ยกซอฟ้าลงลงฮอด
ปะต้องนี่มันบ่อนหลายๆมันหายไปเลยตอนนี้
ยกซอฟ้า
มันมันผสมกับมันบ่อนเลย
วีวีวีซะ
เลยไม่ได้เสียวีซ่าเลย
ลงมาวีซ่าเลย หาเท่าไปขายผู้ใดขับรถก่อน
ตอนนี้เพิ่นกำลังไปเก็บเท่านะครับเด้อที่สิได้ก็คือเท่าแล้วครับอืมแต่เก็บอีหลีเด็ดเต็มถุงไงพุ่นละ <laughs>
อ๋อ
กินของสกปรกนั่นกินอยู่บ่
อาเท่าหายังไปเลยเลยครับอันนี้นั่นแหละเท่าเดี๋ยวโอนพาไปเบิ่ง สาลายน้ำจืด ว่ามันเป็นปลาเสี่ยมเนาะบัดนี้ แถวนี้
ไปเสียม
เป็นปลาเสี่ยมไปเลย
เอาเอาไปอัดพูดมันเก่งเอาไปเถอะเอาใส่
มาเดี๋ยวโอนสิมาเบิ่งครับว่าเป็นจังได เอียนดิ
นั่นนั่นนั่น
นี่นี่เออ
อยู่นั่น
นี่ครับผลงานเฮา นี่โอ้มันมีถุงนำเบิ่งเรื่องถุงนะครับ ใต้ยังเหรอ นี่ครับ ประมาณ ประมาณสามโลแล้วครับ อืม แต่สิพาไปเบิ่ง ฮะ
เหยียบเหยียบลงน้ำนั่นนึกถูก
อุ้ย <laughs> ปลาหลุดเลยแฮะ มาโดนสิพาไปเบิ่งทางเท่านะครับเด้อ นี่ก็ต้องกลางด่างเลยครับมาจับเอาจับเอาเลย มันก็เริ่มเกิดมันนี้มันบางไปแน่
ภาษาบ้านนอกเป็น
ไปพ่อ เออ
ยังบ่ทันได้ละ
เออมาทำไปล่างต้องเอาไปเลือกไปยังเอาอีก
นี่
ฮะ
นี่
เออ เขียวๆเลยฮะ มันแก่บ่นี่
บอ มันเป็นเท่าแบบนี้เท่าด่าง
ฮะ
ดัง
เท่าด่าง
หม
มันสิเป็นด่างอยู่ทั้งๆเท่าด่าง
ไม่ใช่เขา นี่เดียวเขาดัง
เดี๋ยวไปจุ่มน้ำล้าง
อืม
ล้างแหนออกส่วนใหญ่มันสิเป็นแหน แล้วก็ลวกน้ำร้อน
นี่ครับนี่
เขาบอกเสียใส่เอาขิงซ่าเสียงคนเนาะ
อืม เออ
แซ่บ
ใส่ขิง แซ่บ
อืม
เขาเสียคืน
งามอยู่
เขาเสียบักทัว
โอเคครับเดี๋ยวเราเอาขึ้นไปเฮ็ดกับข้าวกินนั่นป่นครับปลาที่เราได้มา
ได้ป้าหน่อยบ่เป็นหยัง
แต่เบิ่งว่าสิได้กินเมนูหยัง
ได้เท่าสบายเลยมื้อนี้
<laughs> เมนูเฮาพร้อมเสิร์ฟครับสองเมนูคือเก่าครับเมนูต้มปลาแล้วก็ เมนูจีจ้วดครับ
จีจวด ว่า
ร้อยบักพริกพร้อม
ใส่บุแดงมือหอดพริกได้ที่นี่ ของแซ่บได้ที่นี่
<laughs> เออ
ว่าสิก้อยบ่เรียกบ่ได้ก้อยพี่น้องเอ้ย
ครับ <laughs> ครับเหมือนเดิมครับกินข้าวด้วยกันครับผม
กินข้าวในกันพี่น้อง
ครับ แต่ว่าพญาตอกเล่าล่ะเล่าเนี่ยล่ะสิถือบุพริกก้อนหมู <laughs> แล้วคนมาบุพริก
มื้อนี้ก็เจ็บคือเก่า
เก็บมาเมื่อเช้านี่ หลายตึก
เจ็บเด็กกระช่างมันเถอะ
มาบักพริก
โอ้บ่
ไปลูกไปเพิ่น
อืม ไม่เอาจริงเนาะ
แค่ไหนอยู่ดอก
แต่จะหาเราต้องไม่ได้พอกิน
มื้อนี้ ได้เท่า
มันมาจับปนอืม
เดี๋ยวเท่าละ
นั่นดิในถุงกันสิจำปน
จำที่ผู้สิจัด
อืมเท่าเส้นอยู่ในแก่นี่
ต้องลากดีๆล้างดีๆเอาไปลวกน้ำร้อนก่อน
คือเข้มเดี๋ยวว่ะ
หยังแกงบ่
อันใดเข้ม
อืม
ปน
อืม
อืม
กันปนเข้มก่อนแกงมันติดตามไปได้บัดนี้
อืม
ข่อยเป็นสิทธิ์สังเกตแล้วบัด
ไม่ไม่ มือหนักแข้งด้วยครับเด้อ อะไร
<laughs> ถึงวันนักแฮง
อืม
เรากินกับเพชรไปแล้วกัน
ไม่ไหว มันแบบ
กินกับผักกินกับผักบัวมันยังบ่บ่เข้ม
กับผักน้ำมันยังบ่เข้ม
ผักบัวนะ
ไม่อยู่ใส่เข้ม
แบบอยู่ตัว
แซ่บอยู่ กินกินบักพริกนะครับ
กินแล้วมันเผ็ดของหรอก
บ่เอาว่าน้องเลยวะ
โอ้ยตอนป้ายายย่อมเด้อนี่
มึงบ่กินน้ำไหน
ตอนใหญ่แห้งเลย ใหญ่แห้งเลยปลาคอ อืม ต้มทั้งโตเลย
บ่ของหัวสวย
ภาษา
กินบุบเด้
ภาษาเป็ดเรียกเอิ้นป้าแมงผู้
ประจน ประจน
แต่มันแต่มันห่วงลูกมันหายแห้งกว่าปลาโดเลย
อืม
มักน้ำมันโดดในแหในหยังเนาะ งำงม
มันห่วงลูกมันเสือลูกไปหาลูกมันปล่อยอยู่
ปลาหน่อยห่วงลูกกว่าปลาโดเลย
อัน อันตัวถือซ้ำแค่ดึงตัวแม่กำสองกำสามเลย
อืม
บ้าน
ตอนปลาเด้อ
บ่มากินเมียนอยู่
สดในปนด้วยโอ้ย
ตอนปลาเด้อ
บ่
จะได้ตอนปลาเด้อ
รามาปีนี้พอประจนนั่นดูให้แหน่ ไปไกลคือเบนพอปานใด ไปหัวใดก็บ่ไหวพอ
สมัยไรกูแก่เลยกี่ สามตะตองเปียง คนละเศร้า
บ่อันนี้ก็บ่เสียตัวป้านี่ดอก
เดี๋ยวมันของตัวไง
บะบูก่อย
เออบ่บูเนาะแกบ่บู
ปลาบูมัน
แม่นอยู่ ปลาบูอีหลีเด้อแซ่บ
ต้มให้แม่ม่วง
เนื้อเด้งๆ
เดี๋ยวตบรุ่นกับพ่อ ตบว่ามันแตกพ่อ น้ำมันเดือดเอาลงข้าวเดียว มันแตก
ใส่ตู้เย็นไว้อยู่ ว่าสิให้กินมื้อแลง
อันจะเย็นจนบ่
ไม่ใช่ไหม
บ่น้ำหรอก
มันรอคิวเด้อาหารมันเลี้ยงคิวกันมาอยู่
มันรออยู่กิน
เขียดในถุงยางช่วยจ่อยมาเลยมันเรื่องต้มปนที่กับผักก่อน
มันเลี้ยงคิวกันมาอยู่อาหาร ไปซอยงานมาซอยดองมาก็ได้ ต้มได้ลาบมา มันก็เลย
ดองหมู่ว่านน่ะลามา
สีงำ
มันเท่าได้มีพวก ตอนคำนั่นได้ถึงอันซอยได้ถึง
เด้อยิงแล้วอีหน่อยมาโอ้ยจะไม่เหลือหลายเด้อมาว่า ทีแรกพ่อครัวเพิ่นว่า <coughs> ไปซื้อหมูใส่อีกเพิ่นนะ ใช่แล้วเครื่องโต้ กิโลละแปดสิบห้าบาทแม่นแล้ว มีขี้ขาวมาเลย